สวัสดีค่ะทุกคนคะ ตอนนี้ครูตั๊กกำลังเตรียมอาหารเย็นให้เด็กๆนะคะ พอดีว่ามองลงมาเห็นพี่ขาวมานั่งคอยครูตั๊กแล้วนะคะ ตอนนี้พี่ขาวท้องแก่มากเลยใกล้จะคลอดแล้วนะคะ เดี๋ยวครูตั๊กจะเดินลงไปใกล้ๆพี่ขาวดูซิไปคุยดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สงสารมากเลยนะคะ ขาว ขาว รอกินข้าวเหรอลูก เห็นเดินวนเวียนหลายรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลงไปหาขาวกันนะคะ นะคะเขาเรียกครูตั๊กแล้วนะคะ นั่นชามข้าวกับชามน้ำ มีแต่น้ำนะคะ กับข้าวครูตั๊กกำลังทำนะคะ วันนี้ 11 กุมภานะคะครูตั๊กคิดว่าเขาน่าจะใกล้จะคลอดมากแล้วนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าน้องจะคลอดที่ไหนนะคะ สำหรับหลายคนที่ไม่ได้ตามคลิปครูตั๊กตั้งแต่แรกๆอาจจะสงสัยว่าพี่ขาวมาอยู่กับครูตั๊กได้ยังไงนะคะ ย้อนไปเมื่อสักเกือบ2 ปีที่แล้วนะคะ พี่ขาว มาอยู่ในโซนหอพักแถวนี้นะคะ แล้วพี่ขาวก็มาคลอดลูก4 ตัวค่ะ เจอครั้งแรกเลยนะคะ ที่เจอหน้ากันคือเขามาคุ้ยขยะกินเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ตรงนั้นนะคะถังขยะ เขามาคุ้ยขยะกินในซอยหอพักนี้นะคะ แล้วเขาเป็นใครมาจากไหนครูตั๊กไม่รู้นะคะ แล้วทีนี้ก็ ครูตั๊กก็เลยโยนปลาทูให้เขา แล้วเขาก็คาบปลาทูไปกินนะคะ ตอนที่เจอนี้ท้องแล้วนะคะ นี่ก็เลี้ยงมาเกือบ2 ปีแล้วนะคะ แต่อย่างที่บอกว่ายังใกล้เขาไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ยังจับตัวหรือลูบหัวไม่ได้เลยนะคะ ดำใหญ่นี่ดำใหญ่ลูก พี่ขาวนะคะ เนี่ย ดำใหญ่เดินตามคุณตั๊กมา ขาวแม่ลูบหัวหน่อยได้ไหม ตอนนั้นเอาข้าวไปให้แล้วงับมือคุณตั๊กนะคะ เพราะว่าห่วงลูก4 ตัวนะคะ ตอนนี้ก็เหลือลูกอยู่ตัวเดียวก็คือดำใหญ่นี่นะคะ ดำใหญ่ตอนนี้เขาอยู่เท้าคุณตั๊กนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะดำใหญ่ น่ารักนะคะ แล้วก็ หลังจากที่เขาได้กินปลาทูกับครูตั๊กในวันนั้นนะคะ แล้วครูตั๊กก็ได้ดูแลเขาจนมาถึงวันนี้นะคะ เป็นเวลาเกือบ2 ปีนี่ค่ะ เดินไปหาชามข้าวแล้ว เดี๋ยวแม่กำลังเตรียมกับข้าวอยู่ หิวแล้วนะคะ เนี่ยท้องโยแล้วนะคะ เนี่ย ท้องเขาเริ่มต่ำแล้วนะคะ นี่ก็ยังกังวลอยู่ว่าไม่รู้จะคลอดที่ไหนนะคะ เนี่ยชามยังไม่มีอะไรเลย รอข้าวอยู่หุงข้าวอยู่ลูก ดำก็วนเวียนแต่เท้าแม่อยู่เนี่ย ขาว คอยก่อนนะลูก แล้วแม่มาดูท้องขาวอ่ะมันต่ำมากเลย เขาบอกว่าท้องถ้าลงต่ำมากเนี่ยคือจะคลอดแล้วนะคะ แต่ว่าโดยสัญขาวอย่าไปทางนั้นมันมีไอ้ตำลึงนะเดี๋ยวมันกัด โดยสัญชาตญาณแมวนะคะ ถ้าท้องเขาต่ำมากคือเขาต้องหาที่ที่จะคลอดไว้แล้วนะคะ <laughs> ทำใหญ่มากอดขาคุณตา นี่นะคะ นี่เป็นรั้วเป็นเขตรั้วของ ห้องเรียนครูตั๊กอยู่นะคะ เนี่ยลงมาดูเขานะคะ เขาจะนั่งคอยครูตั๊กแบบนี้ทุกวันนะคะ เช้าเย็น <laughs> น่ารักนะคะ เลี้ยงมาเกือบ2 ปีแล้วก็หวังว่าวันหนึ่งเขาจะให้ครูตั๊กลูบหัว แล้วก็เปิดใจให้ครูตั๊กจับตัวเขาได้นะคะ หวังว่าวันหนึ่ง จากที่คุ้ยขยะกินกลายเป็นแมวเลี้ยงถึงแม้เราจะไม่ได้กอดไม่ได้อะไรเหมือนตัวอื่นๆ แต่เราก็รักเขาไม่ต่างจากตัวอื่นนะคะ <laughs> แม่ลูกไซส์เท่าๆกันเลยนะคะ ดำใหญ่เดี๋ยวขาวก็ป๊าบเข้าให้อีกวันนั้นก็ขาหน้าขวาก็ ป๊าบเข้าไปหนึ่งป๊าบแล้วตบหัว <laughs> ขาว ขาวไหนแม่ดูสิลูก โอ้ตายแล้วกี่ตัวเนาะในท้องเนี่ยฮะ กี่ตัวลูก ขาวหิวข้าวนะ แม่รักหนูนะลูก พยายามที่จะลูบหัวหลายครั้งนะคะ ไม่เป็นผลนะคะ ทุกคน ฟู่ฟู่ใส่อย่างเดียวเลย <laughs> ดำใหญ่ดำใหญ่นอนให้คุณตักเกานะคะดำใหญ่ หิว แม่รู้ว่าขาวหิวเดี๋ยวแม่ขึ้นไปเอาข้าวให้รอข้าวเจ้าดีดแป๊บเดียวไม่ถึง5 นาที ใกล้สุกแล้วนะ ก็เอาข้าวให้เด็กๆกินแล้วคุณตาก็จะไปทายาให้น้องโค้กกับน้องสไปซ์นะคะ วันสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะได้ตัดไหมแล้วนะคะ ขาว เมื่อไหร่จะเป็นมิตรกันเนี่ยฮะ เมื่อไหร่จะเป็นมิตรกันเนี่ยหรอ วันนี้อยากให้เห็น ภาพขาวก่อนที่เขาจะคลอดลูกนะคะ อยากให้เห็นจริงๆ ก็เลยอยากเก็บคลิปนี้ไว้นะคะ เพราะไม่รู้ว่าเขาคลอดเองจะเป็นยังไงบ้าง เขาจะปลอดภัยหรือเปล่า อันนี้ครูตั๊กไม่ทราบเลยนะคะ แต่ขอให้ทุกคนร่วม อวยพรให้พี่ขาวคลอดน้องอย่างปลอดภัยนะคะ หิว <laughs> สงสารจังเลย นะ เตรียมข้าวแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวกินอาหารเม็ดก่อนเนาะ ขาวกินอาหารเม็ดก่อนนะลูก จากแมวจรที่กลาย จากแรกๆพี่ขาวนะคะ กินอาหารเม็ดไม่เป็นนะคะ ทุกคนกลายเป็นแมวที่กินอาหารเม็ดเป็นนะคะ เนี่ยใช้เวลานานมากนะคะ พี่ขาวเนี่ย ดำก็มาเดินวนแม่อยู่นี่แหละลูก ไหนดูซิขาวกินหญ้าหรือเปล่า แต่เดี๋ยวนี้ขาวเดินไปส่องดูน้องโค้กแฟนต้าสไปซ์บ่อยนะคะ ที่ฝั่งหอพักนะคะ อยากให้เห็นว่าเขา เป็นแมวที่แบบว่า น่าสงสารนะคะ ชีวิตเขาสันโดษหลงมาจากไหนก็ไม่รู้ เขาก็หากินไปเรื่อยนะคะ ชีวิตแมวจรหมาจรบนโลกใบนี้นะคะ สิ่งที่ครูตั๊ก ขอพรในทุกๆปีไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สงกรานต์หรือว่าตรุษจีนอะไรก็แล้ว แต่ถ้าเราขอพรได้หนึ่งอย่างนะคะ ก็อยากจะให้ โลกใบนี้ใจดีกับหมาจรแมวจรทุกตัว ที่อยู่บนโลกใบนี้นะคะ อยากให้เขามีบ้านอยู่มีข้าวกินทุกตัวเลยนะคะ สงสารนะคะ ไม่มีอะไรเลย อยากให้ทุกคน แบ่งปัน ความรัก แบ่งปันอาหารให้หมาจรแมวจรทุกตัวบนโลกใบนี้ ครูตั๊กก็ทำได้ดีที่สุดก็คือ เท่าที่เห็นเนี่ยนะคะ <laughs> ตอนนี้เขาส่องขึ้นไปบนตรงนี้นะคะ เพราะปกติถ้าครูตั๊กคลุกข้าวเสร็จครูตั๊กจะเรียงตรงนี้นะคะ แล้วก็จะถือลงมานะคะ เขามานั่งคอยจานข้าวนะคะ รอรับจานข้าวเนี่ยค่ะ เขาจะมองขึ้นไปตรงเนี้ย นะคะ อ่ะงั้นเดี๋ยวแม่ขึ้นไปเอาข้าวก่อนนะคะ ฮะอ่ะขึ้นไปเอาข้าวก่อน โอเค เดี๋ยวกินข้าวพร้อมกัน โอ๊ยเดี๋ยวนะ มองเห็นอะไรแวบๆ ขาวกับดำรอตรงนี้นะลูก เดี๋ยวแม่ขึ้นไปเอาข้าวนะ ข้าวน่าจะดีดแล้ว อ่ะนั่งลงขาว นั่นขยะแม่จะเอาขยะไปทิ้ง เห็นอะไรแวบๆ อ๋อ ทุกคนคะ น้องสไปซ์กับแม่ดำเล็กมารอจานข้าวแล้วนะคะ นี่ค่ะ โค้กกับสไปซ์ยังโดนขังอยู่ในห้องนะคะ ครูตั๊กปล่อยวันละ3รอบนะคะ เช้ากลางวันเย็น เดี๋ยวแม่จะไปปล่อยน้องโค้กกับพี่สไปซ์มากินข้าวด้วยนะคะ เดี๋ยวแฟนต้ากับแม่ดำเล็กนั่งคอยตรงนี้นะ เอารอจานข้าว น่ารักนะคะ เนี่ยเขารู้เวลาเขาแล้วนะคะ นี่คือเสียงที่แฟนต้าหิวข้าวนะคะ ถ้าเสียงแบบนี้คือหิวข้าว กินข้าวนะแม่ดำเล็ก ดำเล็กช่วยขาวเลี้ยงลูกหน่อยนะ <laughs> แฟนต้า โอเค ทำท่าหิวข้าว เอาขึ้นไปดูหม้อหุงข้าวละ ขึ้น โอ๊ยตาย เกือบเหยียบดำใหญ่ <laughs> ดำใหญ่ก็มายืนอยู่ข้างหลัง เกือบเหยียบนะ เดี๋ยวเรา ไปกันได้ละ เดี๋ยว เตรียมข้าวแล้วนี่เดินตามกันมาอีกนะคะ ทุกคนเนี่ยยังเดินตามคุณตั๊กอยู่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ หลายคนที่เม้นเข้ามารักและเอ็นดูพี่ขาวเยอะมากนะคะ คุณตั๊กก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ ชีวิตแมวจรตัวหนึ่งนะคะ ให้เขามีชีวิตอยู่บนโลกนี้ต่อไปได้นะคะ ขาว ปะ มาคอยหน้าห้องเรียนเลยทีนี้อะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยดูแฟนต้านะคะทุกคน แฟนต้าอยากเล่นกับ พี่ขาวนะคะ พี่ขาวขู่น้องนิดนึงนะคะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่เอาไม่เอาลูก แฟนต้าวิ่งเลย พี่ขาวไม่ให้แฟนต้าใกล้เลย ขาว แฟนต้านะลูกนะแฟนต้าเป็นน้องตายแล้ว ไม่เอานะลูกแฟนต้าเป็นน้องแฟนต้าอยากเล่นกับแม่ขาวไงลูก โอ๊ยไม่ได้เลยนี่เห็นนะคะเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ยแม่ดำเล็กก็นั่งมองอยู่เนี่ยนะคะอยู่ตรงกันข้ามนะคะเนี่ย เด็กๆโค้กแฟนต้าสไปเขาจะเป็นมิตรกับแมวทุกตัวนะคะที่เขาเจอเขาจะอยากเข้าไปเล่นด้วยนะคะ <laughs> ไหนแฟนต้าเป็นยังไงบ้างอะลูกแฟนต้า แฟนต้าอยู่ไหนลูก แฟนต้า แฟนต้าคะ ทุกคนคะมานั่งหงอยอยู่ตรงนี้เลยโอ้ยหงอยเลยเหรอลูกไปงั้นไปรอกับโค้กกับสไปซ์ไปมานี่เร็วไปมาแฟนต้ามาหาโค้กกับสไปซ์กับแม่ดำเล็กไปเราไปหาโค้กสไปซ์กันค่ะทุกคนเดี๋ยวแม่จะยกชามข้าวมาให้กิน เนี่ยทุกคนดูดำเล็กวิ่งเลยนะคะพอได้ยินเสียงกูตั๊กจะเปิดกุญแจห้องสี่ เขาจะวิ่งเลยนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเขาจะดีใจอ่ะดูนะแม่จะเปิดประตูนะ แฟนต้ากับแม่ดำเล็ก ดำเล็กดีใจนะคะมา นี่ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะสไปซ์นี่ค่ะเดี๋ยวจะให้กินข้าวนะคะ นี่คืออาการดีใจนะคะพรุ่งนี้ตัดใหม่แล้วนะ <laughs> เดี๋ยวแม่ขึ้นไปเอาข้าวแล้วค่ะรู้แล้วว่าน้องๆหิวอ่ะลูก แม่ก็สงสารโค้กแม่รักโค้กลูกโค้กเดี๋ยวนี้น้องโค้กน่ารักนะคะ ชอบวิ่งเข้ามากอดครูตั๊กนะคะเนี่ย จากที่ไม่เคยให้อุ้มเลยชอบให้ครูตั๊กอุ้มนะคะเดี๋ยวเนี้ย ไปเดี๋ยวไปเอาชามข้าวกันเนาะ ค่ะเดี๋ยวยังไงคลิปนี้คุณครูตั๊กต้องขอลาไปแล้วนะคะ <laughs> เอาภาพน่ารักน่ารักกับความชุลมุนวุ่นวายปิดท้ายคลิปเลย สวัสดีค่ะ